เมื่อยอีหลี
คนเบิ่งหลายบ่น้อนี่เนาะ
บ่หลายดอก เจ้าว่าเจ้าว่าดามใจเคยได้เคยเมื่อยเคยเฮ็ดงานเคยเมื่อยเคยอยากมีคนเว้านำ
โอ้ยคนเบิ่งหลายโพดไปก่อนเด้อ
เอ้า
ดีกัน
บ่หลายบ่หลาย ใต้ต้นสะแบงเฮ้ยเจ๊บุ๊กเอาไล่ดิ
อะไรวะ
นี่มันขึ้นนี่
เชิญซื้อๆน่ะ
เอาบอก
ทั้งเมืองลาวเชิญ
พระธรรมเดี๋ยวเอาเอาอันนี้มาเอาผู้ใดสิมากก็มาเลย นี่ผมนอนเวียนอยู่ งานไม่
คุณ คุณชื่ออะไรครับ
งาน ผมชื่อฤทธิ์ครับ
โอเค
น้องฤทธิ์เรียกเรียกง่ายๆ
พีเค
น้องอลิศครับ
พี เค ไหม พี เค
โอเคแต่ว่าผมผมอาจจะไม่มีคนส่งให้นะครับ
Oh, you don't want no no พี เค
เอาเอา ลองดูลองดู
อะไรนะ
ผม
ทันเนี่ย
ผมอาจจะไม่มีคนส่งให้ผมนะครับ
How are you ทันเนี่ย
ผมเหนื่อย
Thailand Bangkok ครับ
ผมก็ไทยแลนด์เหมือนกันครับผมอยู่เกียรติสารขอนแก่นแต่จริงๆบางคนเขาเรียกผมว่าผมเป็นลูกครึ่ง แม่ผมอยู่บุรีรัมย์
Bangkok ครับใช่ครับ
แม่ผมอยู่บุรีรัมย์
ไกด์แทบแทบพอจังพอใช้
ผมขอนแก่น อืม
Hello Hello สวัสดีครับ Joe Guitar
แม่ผมอยู่บุรีรัมย์ผมอยู่ขอนแก่นผมก็เลยเป็นลูกครึ่งแต่ว่าผมมาผมโตอยู่อยู่สระบุรีครับ อยู่อยู่โรงพยาบาลดอนพุธ
สระบุรี โอ้สระบุรี I I know ครับ
อ่าโรงพยาบาลดอนพุธเลยผมผมเกิดอยู่ที่นั่นเลย
คุณ you กินข้าวแล้ว He's a singer. Oh, you are a famous you are a famous guy singer.
ผมอ๋อผมเป็นนักร้องครับเป็นนักร้องผมนักร้องรถแห่
Can คุณคุณ famous singer.
yes
Oh wow.
พี่เกิร์ล ผมเป็นนักร้องรถแห่ครับ
นกไปนกไป อะไรนะไทยได้นิดหน่อยครับ
อ่าอ่าด้อมด้อมตะเกียกตะกายเรา
Speak speak Thai.
ส่ง ส่งหนักๆให้เขาดูหน่อยสิ
นกไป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  What is mean นกไปนกไป
อ๋อ โอ้พี่ห้องควรแล้ว ไปกวนเขาแล้ว
Your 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 friends comment นกไปนกไปนกไป
อ๋อ
Your friend your friend comment comment.
ขอบคุณครับพี่วารัชยา เออมันคือ เขาเหงาครับเขาเหงาเขาเลยไปไปคอมเมนต์มั่ว
Okay. His name Pai. Oh, you คุณคุณชื่อชื่อหนู Pai คุณชื่ออะไรครับ Pai
ผมชื่อ ผมชื่อ
โอ้โอเคโอเคโอเค
ผมชื่ออลิส ครับน้องอลิส
อเล็กอเล็กอเล็กโอเคครับ
อ่ะน้องอยู่นี่
His girlfriend is Pai.
อ่า โยโย่ไม่
Pai.
the link ไม่ the link the link the link
Yo, okay.
Hello
Darling?
the link
Okay.
ยังไม่ได้มันยังไม่ได้ถึงนี่นี่ the link the link
You you superstar ไหม
อ่าซูเปอร์สตาร์แต่แต่ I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  love I love I love
Oh wow. Okay, okay. Good guy, good guy.
เอ่ออันนี้ ว่าผู้กำลังทหาร ว่า ไง
Already follow everyone, follow, follow already. You, you Bangkok, Bangkok? Non Thailand?
อ๋อคิดสั้นแบงคอกแบงคอก
เขาอยู่ได้แล้วเป็นรู้ที่ที่ที่
เออซูมประเทศไทยน่ะ
ว่า
อ่ะ handsome
Oh, handsome, handsome. Korea, Korea.
I
Looks,
เอ่อ handsome
looks, look,
I I I beautiful I beautiful
looks like, looks like Korean. You look, looks like Korean.
No I beautiful
You handsome, handsome. Both of you. Two, two handsome, handsome.
No I beautiful
<laughs> Good. สวยสวยมาสวยมาสวยมา
โอ้ขอบคุณค่ะ
You
อ่ะ
ask him where is your, where is, where is your นกไปนกไป where is นกไป
Yes
ไปหลงไป
you
นกไปนกไป
เคยเคยฟังหมอลำไหมเคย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 ฟังหมอลำไหม
อะไรนะ
เคยเคยฟังเพลงหมอลำไหม
Speak speak Thai ได้นิดหน่อย
อ๋อ
little little
มาลำอ่ะ
ไอ้เดี๋ยว
หมอลำ
Pai Pai is his girlfriend. Okay, he's
อ่ะหมอลำ
just you.
อาวสานสุดสิ้นลำทั้งยา
Okay, ask him where is your.
อ๋อ
I already asked him where your girlfriend, where your girlfriend. นุกไปนุกไปนุกไป
อ๋อ
คุณลองให้เจ้าเครื่องคืนคนข้าแค่พื้นพื้นสมมวลสมควรให้สุขีเด้อแฟนเด้อแฟ น
Have you ever listened to Thai music? Yes, I listen some Thai music, but I don't understand. I live in Thailand, Bangkok. Almost I've been here three years. Still cannot speak Thai well. Pai, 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 pai. Nuk pai, nuk pai, nuk pai, nuk pai. Your friend all comment, comment.
ไปเลย
So many comment.
เอฟซีห้องควรป่ะ
Show me nuk pai.
เราเคยถึงบีบไว้
Hello. สวัสดีครับ Show me nuk pai, nuk pai. He sing Thai song for
ใช่ พี่ เคยโดนบิดไหมเนี่ย
เอาอย่าง
You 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 sing a song? Sing a song?
อ่าชี ซอง
His name is No Don't Superstar Thailand. Yeah, sing song. Sing song.
เตียซองอ่าความอุกใจทวีการชีวิตของบุญจันทร์ได้ลงโอนังก็อดเขานับตั้งแต่ภาษาลักหนีออกจากบ้านประมาณได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองปีพ่อแม่เอ้ยแต่ลักหลบมา โซ
Your your you know your favorite
น เอ
your favorite famous song famous song.
ละอา ยที่หลายสถานแต่เมืองกอกเมืองกันและชลบุรีและชลบุรีและพัทยาและพัทยาสายกระบินสาแก้วปาจีนกระดินกวมได้นอนลุบศพตัวหาทำงานรับจ้าง
กูว่ามันถ่ายยาก นะป๊อปนะ หนูเล็กก็น่าจะเหมือนนุกที่ถ่ายเมื่อวานนะนะคุยอย่างเดียวอะ
หา มนคนดีอินพ่อแม่เอ้ยจนชีวิตแทบสิ้น
กูหลงชมอยู่แล้วว่าเก่งมากตรงกับตา
ได้ดิ้นกลัวตามภาษา
ที่หนูเล็กภาพโดนตรงนี้เหมือนกัน วันไหนครับ
หาทำงาน
เฮ็ดหยังอยู่เนาะไอ้
ไอ้อันมาไอ้มันว่าเออสิมามาถ่ายละครกับพ่อแม่หน่ายมานอนเว้นเพราะว่าไอ้มาแต่เช้าเขาบ่ทันได้ไอ้เขาฉากอยู่
อุ้ยไอ้เจ้าคือเจ้าแฝดไอ้เบิ้ลเนี่ย
เอาจะมีมาแปดตั้งแต่แฝดจังไหนไอ้ไอ้ดีกว่าหลายอยู่ไอ้ดีกว่าหลาย
อีหลี แมนบอ
แบบเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลจังไรจังน้อยหนึ่ง
กูถ่ายอะไร
แมนอยู่จังหน่อยไอ้กับบ่ปากหมาเคยเบิ้ลไหมอีหลีไอ้คอยบอกอีหลีไอ้จังหน่อยเจ้ากับบ่ปากหมาเคยเบิ้ล
แม่นแม่นแม่น
ความรอกับสูสีอยู่
เอาอันไอ้บ่รอครัวอยู่บ่หรือจังไหน
อุ๊ยมันรอคนละแบบไหมไอ้คอยต้องตอบแบบถนอมน้ำใจแน่หน่อยนึง
อ๋อเราลองใจขันว่าบากูบ่รอตรงนี้
ไอ
รอไอ้รอรอรอ
บ่เล่นบ่เล่น บ่เล่น
อ๋อรุ่นนั้นเหรอ
เออ
เออรอตัวล่ะ
ไอ้อันเฮ็ดอิหยังอยู่นี่
โอ้ยกำลังอันออกกำลังกายกระหาแล้วไอ้
กำลังกายบ่
โปรตีน
แอนบอกว่าบอก
เพื่อให้อย่างไรโอมาถ่ายหนังโอมานอนเวทผ่านไปแล้ว
มาถ่ายหนัง มาถ่ายหนังไอ้ว่าจิมาไอ้เขานัดไอ้ถ้าเช้าๆพุ่นละแต่ว่าเขาบ่ให้ไอ้เขาฉากจนฮอดอันบ่ายสามสี่โมงแล้วนี่
ไอเป็นพระเอกบอก
ไอ้ไอ้อันที่แรกก็ว่ามันพระเอกล่ะมันมาเล่นแล้วมีแต่คนรอๆก็เลยขอเพิ่นเป็นนางเอกสิเด้
<laughs> โอ๊ยแม่นไอ้คอยก็มีหนังคือกันเด็กคอยตอนแรกคอยก็คอยมันจะเป็นนางเอกแล้วคอยเล่นไปเล่นมาคือจะคอยเป็นตัวประกอบดีไหม
แม่นบ่เออ
<laughs> ไม่เลยอะ
คือกันละเข้ากันอยู่ผู้เดียวบ่ไอ้
ลูกยาก
น้องสาวไปไสล่ะ
ลูกยากมา
ว่าตัวมันไม่ตื่นไอ้นี่มันตื่นสวย
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยนี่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 เห็นไหมพระเอกคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
รู้จัก
เอฟ ซี ค่ะ บ้านเราคืออะไรอ่ะ
นี่ไอ้ไอ้เต๋าไอ้ไอ้เต๋าเต๋าผู้สิน ไอ้เต๋าผู้สิน
สวัสดีค่ะเอฟ
แล้ว
ซี นะคะพี่เจ้ารอแห้งไอ้แล้วฟังภาษาเขาออกบ่ฮึ
ออกมาออกแล้วอีสานนี่นี่
ครับครับ
อีสานนี่ไอ้เต๋าผู้สิน
คนกาฬสินธุ์ครับผมเต๋าผู้สินครับ
นี่
บ้านบ้านรอหมดให้ใจบ่ได้คนรับดาเมจไม่ไหว
แล้วแล้ว แล้วผันจากการเป็นนักร้องเหรอแล้วมันมันเริ่มเริ่มมันเริ่มเริ่มฝึกมาแสดงไอ้ก็ได้ฝึกให้อยู่การแสดงหลังๆมา
แม่ แม่ครับ ให้นกฝึกให้ครับ
ฝึกการแสดงนะบอก
แมนแมน
ฝึกเว่าอีสานครับ
นี่
บ้านจะฝึกจะจะฝึกมาโดนไปเนี่ยไอ้อะ
เว่าเสมอเลยเนาะ
บ่มันบางมือมันซุมือบ่ได้มันเมื่อยเด้ทั้งเสีย
เออ
โอ้แต่ก็บอกเก่งตลอดเนาะ ไอ้คนใส่ดิคนใส่คนใส่
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
โอ้ยใกล้ๆกัน
นั่นบ่สนใจกูเลย
กาฬสินธุ์ขอนแก่น
กาฬสินธุ์ขอนแก่น
แม่
เขาบอกว่า
เป็น
แล้วอยู่ขอนแก่นป่ะครับ
เกิดมาหล่อทำไมคนเป็นเมียไม่ได้มันทรมานมาสั้น
เบอร์
อันอันอันบ่ต้องอ่านในแชทดอกมีแต่ มีแต่หน้ามาทั้งนั้นนายจ้างเขามา
ว่าเจ้ากันหลายตัวละไอ้
เนี่ย
เจ้าขึ้นจ้างมาหลายเถอะเนี่ย
ปาดสู่พี่เต๋าว่าซั่นจังไรดอกวะ
เกิดมาลอง
ไปไปไปไอ้ไอ้เต๋าผู้สิน
จ้าจ้า ป้าได้เลือดนอ วาสนาผู้ใดเนาะ
รอเนาะ
แต่งแล้ว
จากวาสนาผู้ใด
ยังไง
เอ้ยนั่นนอยู่ขอนแก่นบ่
อยู่ขอนแก่นได้อะ
ไอ้ก็อยู่ขอนแก่นนะเฮาบ่พอนะเกีย
อุ้ยไอ้กระดาลาเนาะบ่พ่อจะเพียงงานกระไรยังแต่สิได้พ่อล่ะ
มาด่าลงด่าล่าอีหยัง
เอาอีนี่นะเขาว่ากระดาลาต้องแสดงหนังแหม
สิไปหาเมื่อว่าสิไปหาก็ไปหาเมื่อมื้อนั้นก็แห้งเราไปไปว่าได้ดอก
เออคือการนะมันตื่นมาแบบว่าสิหาอย่างเห็นเนาะคอยว่ามันคอยเป็นใครว่าสิว่าคอยแห้งเรา
เอามาเล่นผู้เดียวบ่น้องน้องสองคนบ่ได้มาเล่นนำบ่
มันตื่นสวยอ่ะมันตื่นสวยคอยขยันที่สุดแล้วในบ้านน่ะ อีหลีสมัยน่ะมันตื่นสวย
ว่าได้เว้ากันแท้ๆแล้วก็ก็ตาหักเนาะ
ไปถึงน้องคอยบ่หรือว่าคอยอ่ะ
ย้อนไอ้นุ่นไหม
เฮ้ยคอยกับตาหักเหรอเนาะไอ้
ไอ้เบิ่งแต่คลิปไอ้เบิ่งแต่คลิปจมไอ้ ไอ้เบิ่งได้ได้ยินเสียงจม
มันคือการแสดงได้ปกติคอยบ่นั่นอุ้ยไอ้คันแบบว่านั่นกับมารับเซิร์ชเนี่ยกำลังเฮ็ดรายการอยู่มีรายการเยอะแยะมาก
ได้เลยได้เลยได้เลย
รับหยังก่อน
รับเชิญ
อยู่บ่รายการอย่างไอ้เจ้าหูบ่
รายการนี้อย่าง
เนี่ยจริงนั่งดิ้งกับกูว่าสั้นซื้อรายการ
แม่มึงตายกูกูตาย
อีหลีไอ้มีมีคนดำเนินการมีอยู่สีมีมีอยู่สีสาวแต่สิเอิญแขกรับเชิญ
พี่สาว เอาพี่ผู้ใดแน่เอาพี่สาว
มีหนูมีหนู มีแหนมมีเนย
นั่นเลยอ่ะ
มีอ่าพี่แนสี่คน
อ่า อีกคนไปแล้วไปแล้วก็คือต้องไปนั่งดื่มน้ำบ่นั่งดื่มลงบ่
แล้วก็ซื้อเอิญแขกรับเชิญ แอนไอก็จะมีกิจกรรมก่อนจะนั่ง drink นะเขาจะมีกิจกรรมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป
เดี๋ยวเชิญเชิญเชิญอ่านมาจากอีพีหน่อยเด้อ
ได้ไอ้จะบอกเราเด้อนี่ทุกคนเป็นพยาน ไอ้ลูกรักสิมา
ตั้งแต่มกราเด้อ เอาเอาตั้งแต่มกราเด้อ
มกราตั้งไว้บ่ไอ้
เออเอาเอาเอาตั้งแต่มกราไป
โอเคโอเคบอกเราเด้อบอกเราเด้อ
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คันสมมติไอ้ไปจังซี่ไอ้ไอ้อาจสิข้อบ่แข็งปานใดคันเชิญเชิญไอ้ไปเชิญปลายไปนำอ่ะปลายมันยังข้อแข็ง
ยี่ลีบอ
อยู่เป็น ปลายจังข้อแข็ง
มันจะดีเหรอ
ไอ้ นุ่นนุ่นเป็นหยังปากเป็นหยังลูก ปากเป็นหยัง
เก็บอากาศอยู่ ไอ้บอกเราเด้อจะบอกเราเด้อ
เออบอกแล้วโอเค ตั้งแต่มกราเด้อบอกไอ้ทักทักมาหาไอ้ก็ได้
โอเคจ้ะไอ้
นุ่นนุ่นนุ่นเคยถึกบิดบ่ลูกนุ่นเคยถึกบิดบ่ลูก
ฮะ อย่าบิดเด้อพี่พี่ไป
โทรหาเบลก่อน
ขายของเลย
รัก ดังชีวิตมาผิดหวัง
เราบันนี้ เราบันนี้คนเบิ่งกูอะเขาไปเบิ่งมึงเบิด
กองเวไลขายแก้วกับ เบลจัง ลืมความหลัง คือสองเฮาเคยเว้ากัน กองหวยไหลบ่สนข่าว เอามานวด
โอ้ยบักบัฟฟาโล
บอกว่าปะลูก ไอ้กูชุ่มหรือว่าจริงวะ ชุ่มเนาะ
เพื่อนหลายเนาะ
ถือมาชุ่มเนาะ
แต่ละกูว่าใส่ผู้จัดการผู้เดียวกัน
เออ
โง่โง่ นักร้องก็โง่ ผู้จัดการก็บ่รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
เร็ว คุยไปนะ
บ้าผู้ชาย
เอาด้วยเราด่าข่อยเอาไอ้จัดการนะ
เออหาเงิน
โน่โน่ใครยาดมซอยนี้มียาดมไหม
เดี๋ยวว่าน้อง
มียาดมไหมตอนนี้น่ะมียาดมไหม
นี่
เขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
อ่ะ อย่าดมอย่าดมอย่าดมให้ดูดิ
มีมีดมเลยเนี่ยดมอยู่ทุกวัน
นี่อ่ะแกมียาดมแกดมทุกวัน
ยาดมโคตรดี
อ่ะ
ไหน
ถ้าเกิดกูไม่ติดมากูไม่เอาหรอกเนี่ย
นี่เอาเอาเอาหน้านี่
นี่ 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 นี่
นี่ดมแท้นี่ดมแท้มากข่อยดมอีกไปตรวจมา
นี่ กู กูตดขอโทษ
ยาดมตะกร้าที่ขึ้นอยู่นี่ค่ะทุกคน
บอกมัน
ไหน
บอกมันทั้งกรรมการทั้ง จัดการนะ
ยาดมเบล กดตะกร้าเลยครับ อีเบลมึงกดทิ้งเหรอ น่าจะโดน
จำเลขแต่เหม็นแต่ว่า ให้เขาได้
อ้าวทุกคน
น้องน้อง
อันนี้ยาดมพี่ก้อง
ครับ กูถือยันน้อง
เออ
เอียก็ไอ้กูถือยันตอนนี้
ไม่ไม่คนที่กำลังนวดพี่ก้องอะหักคอหน่อยนึงขอหักคอ
บ่สนข่าวอย่างเลย
ถ้าคนที่มีจมูกสามรูทำไง
อะไรนะ
คนที่มีจมูกสามสี่รูก็คือดมได้ครั้งเดียว แต่ของนุกอะมีแค่จมูกสองรูดมได้
เออ จักเราไปเอาของผู้ใดมาจะไปเอามาได้ใส่ไอ้หนุ่ม
ปึ๊ก
เหม็นกับเหม็นนี่
ทักษะการขายของนี่เป็นศูนย์
มันดี
ไม่ไม่ไม่เอ้ยก้าวข้างหลังสวยนะ
แกขายหลอดขายหลอด
ขอ ขอไป
แกขายหลอด
มีเก้าสีพี่นอง
เห็นไหม
มีเก้าสีพี่นองกดดูตรงตะกร้าก็ได้ลองกดดูดิ
ขายหลอด เดี๋ยวกดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดไปดูซิ
ลองกดดูแล้วก็จ่ายจ่ายตังค์ดูซิ
แกขายหลอด
ก็เคยกดเป็นของเบลแล้วนะแต่แล้วของไม่ส่งมึง
ขายหลอดขายหลอด อะไรนะ
กดโอนเงินเรียบร้อยของไม่ส่ง
พี่นองแต่หนูชอบอันนี้
ช้าเหรอ
พี่นองเอาสี
ไหน
อุ้ยละเมิดนุกธนดลบักนุก
ไอ้ลูกเขาเตือนมาแล้วนะ เขาเตือนเหรอ เหรอ
เขาเตือน
เราไปพูดว่าเขาไม่ส่งของมันจะรู้หรอก
ไอ้เจ้าก็ใส่เอาอย่างใส่หัวนั่น
ไอ้บัว แจ็คสันหวังบัวสิ้นหวังแล้วนะเนี่ย
เอออย่าเพิ่งสิ้นหวังตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่อย่าเพิ่งสิ้นหวัง รอ
ลูกกระไผ่นั่นน่ะลูกคนเดียวยุคค่ายบ่
โอ้ยนางสารโอ้ยกินขนมไม่เข้ากันหน้าเลยมึงหาที่มึง ขนมเด็ก
เอายาย
เขาจะพอกันเมื่อไหร่นี่
พ่อพ่อสิบหกมกรา
สิบหกมกรา
ร้านไหนที่ไหนอ่ะ
เจ้าตี
ชวนชวนไปด้วยพอท่านได้บอกไอ้เพิ่นพอท่านได้บอกไอ้เพิ่น
สิบหกมกราไปด้วยกันพี่บัวชวนไปให้ขึ้นเวทีมวย
อืม
เบิ้ลเบิ้ล
ได้
แล้วก็โดนแล้วก็โดนต่อย
เบิ้ลไปห้องเพลงวันที่สิบเก้าเบิ้ลห้องเพลงวันสิบเก้า
โอ้
โอ้ยกินขนาด
โห โอ้สายสายสายสูบตัวนี้สายสูบ
เฮ็ดหยังเนี่ยเฮ็ดหยัง
แล้วบอกเขาพูดเอาหรือเปล่า
อยู่ไหนเนี่ยอยู่เชียงใหม่ปะเนี่ย
เชียงใหม่จ้า
ฝากไอ้เบิ้ลด้วยเบิ้ลก็อยู่เชียงใหม่
เออเมื่อกี้มันไปเตะบอลอยู่แต่ผมมีเวลาเตะกับมันหรอก
ไปเตะบอล
นั่นไง
ผมมาถ่ายหนังเขาพระท่านไหนผมเขาฉากผมก็เลยเหงา
เอามึงเป็นตัวสำรองบ่
บอตัวจริงนั่นแหละแต่ว่าเขาให้เขาไทยเขา
นางเอกก่อน
นางเอกก่อน
เอามึงคือมันต้องเข้ากับนางเอกมันช่วงนี้มันต้องเข้าเลยบุกเลย
เขาไปแล้วเขาไปหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วบ่
หลายรอบแล้ว
เอาบ่ เออพักก่อนสันพักก่อน
แล้ว เอฟ ซี ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกับพี่บัวขาวนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะเดี๋ยวมีมีเวลาว่างก่อนเดี๋ยวผมจะไปค่ายไปค่ายแก
กูเตรียมกางเกงไว้ให้แล้ว
เอ้ย
บล็อก
ได้เลยครับไอ้
แรกเบลโดนบล็อก
อะไร
กูไปบอกว่ากูเคยสั่งซื้อของอีเบลแล้วไม่เคยส่ง
เมื่อวานผมผมไปบอกครับเอ่อผมไปบอกกับกล้องเบล เบลกำลังขายของอยู่คอยเข้าไป
เอาด้วยว่ะ ก็ลงกูโดนแล้วว่าหายไปเลยอ่ะ
ถือบอกเลย ถือบอกเลย
สั่งแล้วไม่ได้ของ
มือไหน
ละเมิดละเมิด
เหรอ
มือไหน
ว่าหันนี่ ว่าหันนี่
ผู้ได้ถึกผู้ได้บอกผู้ได้ถึกบอก
เขาเหรอเขาถือ
เบิ้ลบอกไอ้กล้องบอก
แมน
กล้องมันประจำ มันปากมันอู้ปากมันดี
เนาะเขาต้องจัดการอย่างมือดิ
ปากมันเร็ว
ไอ้บัวมีรายการคือมือนั่นเล่นปะปีหน้าเล่นปะรายการ
รายการไหน
รายการตีมวยนี่
ไปเลยมือนั้นเขา ตีตีคนมือนั้นตีคน
ตี
ทีนี้
หาตีคนนะ
ตีคน ตีคนได้เงินนะตีไปหยังตีคนบ่ได้เงินอย่าไปตี
ไอ้ป๊อปบังนี่ก่อน
ก็ดีแล้วอะไรวะเพื่อน
อ๋อ มวยเกียรติอายุไอ้กูเลย จะมองชี้ ระว่าไอ้เท่า
ผู้ใดวะ
นั่น
เอา
บักบักอยู่น้ำข่อยไอ้
ไอ้ป๊อป
โต๊ะปากที่ละคันวางสัน
อันเขาเขาเขาตัวใหญ่ก็ข่อย
เออ
บ่ยอมก่อนยอมก่อนใจเย็น
ก่อนยังก่อน
กูสองคนรวมกันเอามันไม่อยู่
โอ้
โอ้ย
ยสดนะ
สัตว์บ้าร้อน
สายสดสายสด
ลงต้นไปเนี่ย
บอกเขาผู้สาวไปนี่
บ่มีผู้สาวเว่าเลยช่วงนี้ขาดแคลนแน่
แม่งขาดแคลนว่ะ
หาหายแน่มึง
ด่าเขาไปเลย
ไอ้เบียร์ธรรมดาข่อย
อ้าว
ไอ้บัวไอ้บัว
กูไปรับนะ
ไอ้บัวข่อยข่อยไปก็เด้อ
มึงอย่าเพิ่งไป
บัวไอ้บัวบัวเขา
แล้วอะไรวะ
บัวเขาบัวเขา บัวเขา ก็กำลังกีด้าข่อยว่างันเออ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 
ใช้เฟซแล้ววะเฟซที่ก่อนแล้ววะเอียงวะ
บัวขาวไหม บัวขาวมันจะเมฆนี่ เออนี่ละนี่ละ นี่ละโมแมนมั้ง
นี่เดียวเขาไปไร
โมแมนอะไร
ที่ โอ้ลงเหรอดิ
อะไรกับข่อยว่างันนี่
นี่ดิพูดขึ้นวะ นี่ก็หลายงูเลยดิ
นี่นี่นี่เอาเราไหลอยู่เราไหลอยู่ B B U A ขาวบัวขาว
โอ้นี่นี่
เห็นเห็นพี่นุกไหมเห็นเห็นชื่อพี่นุกไหม ก็เชิญ
ว่างไหมดิ
มันอยู่ตรงไหน
เอาเอาเอาของมัน
กำลังเจียวเขาข่อยเขา
ผู้จัดนะ
เห็นข้างล่างใช่ข้างล่างสุดแล้วก็ น่าจะมีชื่อพี่นุกอยู่
เข้าไปที่หลัง
นี่ไง
เข้าไป
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่มีมันไม่ขึ้นมันมีพยาบาล
เข้าไปไอ้ โชคดีได้ออกเลย
อันนี้ของ
พี่นุ๊กมึงแสบมากเลยแกล้งกู
เขาเขาแกล้งเราใช่ไหมคะพี่พี่คิงโกสวัสดีค่ะ
เขาแกล้ง
พี่
คือ ไม่ผมผมผมเห็นผมเห็นสเปคพี่ผมไงผมก็เลยดึงเข้ามาผมว่าเออนี่แหละคนน่ารักแล้วก็สวยคนดีอะไรเงี้ย
ค่ะ เอา เอา
คุณสวยน่ารักมากผมก็เลยเฮ้ยถูกสเปคพี่ชายผมจังเลย
เอาแล้วหนูไม่ใช่สเปคพี่เหรอคะ
แค่นี้นะนกกูจะไปซ้อมมวยก่อน
โอ้ย โอ้ย
กูกูบ่ว่างนกกูจะไปซ้อมมวยก่อน
โอ้ย
กูชอบมึงแกล้งเลย ติดเลยไปนั่งแทะเลยเนี่ยไม่น่ากินเลย
ผม คุยไม่ได้หรอกพี่ผมเขิน
กูติดแทะนี่เลยไม่น่าเลย
สิงนักบิดเข้ามาคอย เฮ้ยทุกคนครับ สามพันสองร้อย คนฝากเข้าไปฟังผลงานเพลงของผมด้วยนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับทุกคนครับไปฟังเลยไปฟังเลยไปฟังเลยนะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับ ตอนนี้ปล่อยแล้วครับ ไผสิบอ อยากลืมความเศร้าซึมมือใดนอ สิลบมันจากชีวิตได้ ก็ได้แต่หวังว่าความเจ็บที่อังอุกอยู่ในใจ สิเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป บ่อยากเก็บเอาไว้เสียเว เสียเว